100 โลได้นะครับ
โอ้ย ไม่เคย
นี่ครับโรตารี่น้ำหนัก 300 400 โลได้แน่นอนนะครับ ยกสบายเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ บ่มีโยกนะครับ ยกขึ้นนิ่มๆนะครับพี่น้อง รับประกันความแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มื้อนี้มาเจอกันอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านนะครับ อยู่ที่อำเภอพิมายนะครับ ใกล้ๆบ้านเลยนะครับ พิมายนะครับ เขตติดต่อนะครับ กับอำเภอคงนะครับ อยู่ที่บ้านหยังครับเนี่ย ฮะ ก้าวพัฒนา อำเภอพิมายแม่นบ่ครับ นะครับ คูโบต้า L5018 สีน้ำเงินอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินมาแรงนะครับ สวยๆนะครับพี่น้อง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินงามตานะครับ ยกสูงนะครับ control นะครับพี่น้อง control อยู่พอดีมือนะครับใกล้มือเลยนะครับ นั่งสบาย ใช้งานสะดวกนะครับ เสร็จแล้วแล้วเช็คระบบน้ำมันนะครับ ระบบไฮดรอลิก ระบบการใช้งานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานดึงเทปัดเทปัดนะครับ ทุกอย่างก็ใช้ได้คือเก่านะพี่น้อง ใบมีดนะครับ ใบดัน ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ติดไปดันนะดันหยังก็ ใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยกสูงนะครับ สวยงามนะครับ ที่สำคัญแข็งแรงนะครับเพราะเขาใส่เหล็กรางน้ำทั้งคันเลยนะครับ เหล็กรางน้ำประกบเชื่อมทั้งคันแข็งแรงแน่นอนนะครับผมมีโยกนะครับ นี่คือเครื่องยกมันนะครับ เรามีแจกแถมเสื้อนะครับนี่ครับ แล้วก็มีรุ่นรางวัลนะครับ จับทองฉลากรุ่นฉลากนี่นะครับ
ตัวครับผม
เสื้อสองตัวนะครับ ปีใหม่นะครับลุ้นฉลากนะครับ จับฉลากทองนะครับ1 สลึง2 เส้น หรือว่าสิหลายก็นั่นนะครับ ถ้ารอลุ้นนะครับผู้ใดสั่งนะครับหนึ่งคันต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ หรือมีอีกหลายรางวัลนะครับถ้าเบิ้งนะครับจะมีอย่างแน่นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ทองนะครับก็สั่งเอาเลยนะครับ เครื่องยกมันอู่ไพฑูรย์นะครับ นี่สวยงามแข็งแรงนะครับ ได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อเบอร์โทรตามนี้เลยครับเด้อ0981523040 หรือ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ0613783268นะครับ หรือจะเข้าไปเบิ่งผลงานเขาทั้งช่อง YouTube นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับเขา YouTube นะครับ เครื่องยกมันนะครับนี่นะครับ สติ๊กเกอร์ติดให้สวยงามคือเขานะครับ น้ำเงินกระบอกเหลืองนะครับ เสร็จจากนี้เขาจะไปติดตั้งทั้งใดต่อนะครับถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับ ออกทุกวันนะครับ ออกทุกมือนะครับ ว่าลูกค้าเขาเริ่มสร้างหลายแล้วนะครับฝนลงนะครับมันให้น้ากับชีออกนะครับ เดี๋ยวนี้เห็นลานมันนะครับมัน เต็มร้านทุกร้านนะครับชี้ไปใส่นะครับพี่น้องเริ่มกู้มันนะครับผู้ใดท่านใดมีแนวยกมันนะครับก็ ติดต่อเข้ามาเบิ้งนะครับมาสอบถามมาคุยกันเบิ้งนะครับ คนงานเขาก็หายากนะครับคนงานส่วนมากที่ไปติดก็คือว่าคนงานหายากนะครับ บ่มีคนแบกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ก็ใส่นี่แนวยกมันเขานะครับซอยได้หลายนะครับใส่คน บ่หลายนะครับกู้3 คน 4 คนกู้ในครอบครัวก็ได้นะครับ ฟันมันใส่ผ้าเกาะเลยนะครับผ้าเขาก็มีนะครับผืนละ250นะครับเด้อ นะครับ โทรมาคุยมาสอบถามเบิ่งนะครับรถรุ่นหยังนะครับอยู่ไสนะครับยี่ห้อหยังครับเขาสามารถติดให้ได้เมื่อทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากติดตามชมเขาจะไปติดทางใดนะครับ ลาน้อยลาผู้ชมหน่อยสวัสดีครับ <laughs> นะครับทีมงานเขานะครับหัวน้องหัวมวลไปนะครับ ถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ นี่นะครับพอดีลูกค้านะครับเพิ่นอยากลองของนะครับ ว่ามันหยิบใส่งานได้ จริงป่ะครับนี่เพิ่นให้มันยกลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลยนะครับ นี่นะครับยกเต็มสบายนะครับพี่น้องนี่ครับ ยกนิ่มๆเลยนะครับ แข็งแรงใช้งานได้จริงนะพี่น้องเด้อนี่นะครับยกลอตเตอรี่300-400 โลได้นะครับ
โอ้ยไม่เคย
นี่ครับลอตเตอรี่น้ำหนัก300-400 โลได้แน่นอนนะครับ ยกสบายเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ บ่มีโยกนะครับ ยกขึ้นนิ่มๆนะครับพี่น้อง รับประกันความแข็งแรงนะครับใช้งานได้จริงนะครับ นี่ครับ ยกข้างจักหน่อยเด้อ จักหน่อย จักหน่อย ถ่ายรูปก่อน นี่ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะครับ อ๋อ นี่ หลักฐานนะครับ ยกกันให้เห็นเลยนะครับพี่น้อง อ้าว พอ นะครับ ใช้งานได้จริง แข็งแรง สวยงามนะครับ นะครับ สวยงามแข็งแรง ต้องอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ รับประกันนะครับ ใช้งานจริงๆ นะครับ นะครับ ฝากไว้นะครับ